สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขิงดองสามรสกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เตรียมหม้อภาชนะที่เราจะทำน้ำดองนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ปริมาณนะคะ ปุ๊กจะไม่ได้บอกละเอียดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำมากทำน้อยและรสชาติชอบแบบไหน ตามต่อด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำดองเราจะมีแค่ 4 อย่างนี้นะคะ น้ำ เกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ให้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำตามสูตรเป๊ะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นอร่อยเลย เพราะว่าปากกับลิ้นแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราก็ปรุงรสเอาที่เราชอบเลยค่ะ ใครชอบหวาน ชอบเค็มนำ ชอบเปรี้ยวนำ ก็ปรุงเอาตามใจชอบเลย แต่รสที่ปุ๊กจะทำนะคะ เป็นรสหวาน อมเปรี้ยว ติดเค็มปลายๆค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างผสมผสานกันเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็ลองชิมรสดูนะคะ ว่ารสถูกปากถูกใจเราหรือยังนะคะ ถ้าเกิดถูกปากถูกใจแล้วหลังจากนั้นนะคะ ปุ๊กก็จะต้มให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะดับแก๊สพักให้เขาเย็นค่ะ ขิงอ่อนนะคะ เราจะใช้เป็นขิงอ่อนนะ ปอกเปลือกนะคะ วิธีการปอกเปลือกนะ ใช้มีดค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นช้อนสั้นก็ได้นะคะ ขูดเอา หลังจากปอกเปลือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะ ล้างน้ำเอาเปลือกออกให้หมดนะ หลังจากที่ปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาหั่นกันนะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หลังจากที่เรา หั่นขิงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซอยขิงเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ปุ๊กก็จะเติมน้ำค่ะ บีบมะนาวลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อจะแช่ขิงค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขิงลงไปแช่ค่ะ ปุ๊กจะแช่ขิงไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าขิงมีรสเผ็ดอยู่นะคะ ก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบรสเผ็ดของขิงมากนะคะ ก็แช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่ขิงนะคะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยนะคะ ก็ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเกิดใครชอบแบบมีรสเผ็ดอยู่ก็ ครึ่งชั่วโมงเหมือนปุ๊กนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำให้สะอาดกันนะคะ เพื่อจะล้างความเค็มจากเกลือออกค่ะ แล้วก็ใส่ในตะกร้านะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ พอให้เขาสะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราล้างขิงจากน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ในโหลค่ะ โหลที่ปุ๊กจะใส่นะคะ เป็นโหลแก้วนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ขิงลงไปในภาชนะที่เราจะดองนะคะ ปุ๊กจะบีบมะนาว ลงไปค่ะ เพื่อให้ขิงเราออกมาเป็นสีชมพูนะคะ สัก2ซี่ก็ได้ค่ะ หลังจากบีบมะนาวนะคะ น้ำดองที่เราเตรียมไว้ค่ะ น้ำดองนะคะ เราก็ปรุงรสให้ถูกปากเรานะคะ เราชอบรสแบบไหนก็ปรุงให้เป็นรสแบบนั้นเลยนะคะ ใครชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มนำนะคะ แต่รสที่ปุ๊กทำนะคะ จะออกหวานอมเปรี้ยวแล้วก็เค็มปลายค่ะ เห็นไหมคะ แค่เราใส่น้ำมะนาวไปนิดนึง ก็จะออกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะปิดฝานะคะ แล้วทิ้งไว้อีก2วัน แล้วเดี๋ยวอีก2วันเรามาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ขิงดองสามรสของเรานะคะ ก็ครบ2วันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สีสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีจะออกเป็นสีชมพูนะคะ อ่อนๆนะคะ สีสวยมากเลย น้ำเขาก็จะออกเป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ แช่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ จะกินคู่กับแหนม กินคู่กับไส้กรอกก็ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ